ฮ่ายสวัสดีครับ สวัสดี ผู้ชมทุกๆ คนนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThorUbon KhonBanKhame คือเก่าคือเดิมครับ พี่น้องเอ้ยขามาหอดไทยแล้ว ตอนนี้อยู่อำเภอธาตุพนมครับสิแวะมาซื้อส้มตีนเมื่อฝากแม่ครับส้มตีนวัวอยู่ธาตุพนมครับ อ่า เข้มโคขุนนะครับร้านเข้มโคขุนร้านเจ้าประจำครับบ่าวเปรมเคยพามาซื้อดูหรูครับ อ่ากายบ้านบ่าวเปรมขึ้นมาอีกได้อครับพี่น้องบ่าวเปรมนครพนมนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นแฟน FC ตาเก้านะครับกสิฮู้นะครับ ว่าบ่าวเปรมคือไผเดี๋ยวเฮาสิพาไปหาอีกครับซื้อสมตีนแล้วเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งซื้อสมตีนมื้อนี้ก็วันที่23ล่ะครับ ตอนนี้บ่าย3ขามมาหอดไทย หลังจาก อ่าอากอยอาริต้านะครับซื้อปิ้งไก่ฝากแล้วก็ข้ามสีนี่ครับ เพื่อนร่วมเดินทางของเราบ่าอัน
สวัสดีครับ
อันบ้านนอกครับ พี่น้อง
อันบ้านนอกเนาะ
อ่ะไป
อาศัยแบบบารมีติดต่อกลับบ้าน
โอ้ยหนอมันบ่ได้ปานนั่นนะไปะพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อสมตีนงัวครับนี่ครับ พี่น้องมาจากโรงเรียนจากเขามานี่ครับร้านเพิ่นอยู่นี่ร้านเข้มโคขุนครับเนี่ยสากรณ์โพนยางคำร้านนี้ร้านนี้แซ่บเลย
ร้านแซ่บบ่เนี่ยร้านดังเลย
ต้มจีนครับ
หมดครับ
หมด
ส้มตีนหมด
ตาย
บ่ได้กินของแซ่บเลย
มีร้านไหนอีกบ้างครับแถวนี้มี
ของหมด
ไม่มีแล้ว อ๋อ ครับครับ ขอบคุณครับ
เงี้ยว
เหลืออะไรบ้าง
อันนี้อิหยังนี่หม่ำบ่
บังมั้ง
พำ
เฮ้ย
พำบ่
สื่อหนีกันเหรออันนี้ขายไหมครับ
มีแต่หม่ำ
ขายยังไงอะครับ
หม่ำสดเหรอคะ
ครับ ครับมันสด
หม่ำสดกิโลละร้อยแปดสิบค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่เอาขนาดนั้นก็ได้
เอาเอาครึ่งโลครับ
ครึ่งโลเนาะเอาร้อยหนึ่งเนาะ
เอาร้อยหนึ่งก็ได้ครับ
ครับ
เสียดายมาก อุตส่าห์ตั้งใจมา
ตั้งตั้งใจมาซื้อ
ของขาดเป็นเป็นเดือนเลยเลยเหรอครับ
ใช่ใช่มันมันมันน้อยน่ะเดี๋ยวนี้ที่สหกรณ์น่ะนะที่ขาประจำเราไปเอาน่ะมัน
เอ๊ะ
ครับ
เขาทำน้อยลง
เพราะว่าเห็นเขาทำออนไลน์กันเยอะนะเขาส่งขายออนไลน์กันเยอะแต่ก่อนมัน
เขาเขาส่ง เออเออเขาส่งแต่สหกรณ์
ไม่ค่อยมีอ่ะ ผมซื้อร้านร้านที่ประจำเลยเปล่าไอ้เพื่อนผมซื้อมาฝากไปฝากใช่
ก็ไม่มีเหมือนกันใช่ไหม เขาทำน้อยลงแต่เจ้าที่เราสั่งเขาประจำเนี่ยเขาก็ส่งสหกรณ์
ครับ
พอพอเขาส่งใช่ไหมเราก็ไม่ได้ราคาราคาที่อันนั้นน่ะ
ครับ
เราก็ไม่ได้กำไรเราก็เลย
อ๋อร้อยหนึ่งได้เยอะ
โอ้ร้อยหนึ่ง
มาก
ได้หลายเนาะพี่น้อง
ได้ได้เยอะอยู่ค่ะ
อร่อยด้วย
ชื่อร้านเพิ่นหยังก่อนนี่
เข้มโคขุน
เข้มโคขุนธาตุพนม
อ๋อ เข้มโคขุน เข้มโคขุน
มาจากไหนกัน
มาจากอุบลครับ ข้ามเพิ่งข้ามมาไอ้สวรรณเขต
ข้ามมา
จะลงกลับอุบลครับ ไปงานศพพ่อเพื่อนที่สวรรณเขต
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมครับไป
ขอบคุณขอบคุณครับ
ครับ ค่ะ
มาเด้อไผสิมาอุดหนุนเพิ่นพี่น้องเนาะนี่แหละร้านดังจนบ่พอขายเนาะ
ค่ะ มีเนื้อโคขุนโพนยังคา มีหม่ำมีเนื้อแดดเดียว
อ๋อครับผม
ค่ะ
อ่านเป็นขายไหม
อ๋อนี่ มีหยังแหน่ก่อนนี่
หลาย
โอ้หลายอย่างแฮะ
ปะ
ไปะพี่น้อง
ทำ
แซ่บจังหวัดอุบล
ว่าที่ฮอดบ้านปะ
ไป
ปิดครับ
ไป
มาเข้ามาตลาดสด นครพนม เอ้ยธาตุพนมนะครับ เหลืออยู่สองถุง ถุงละซาวบาทครับบ่แม่นส้มแบบของโพนยางคำนะครับ เป็นส้มธรรมดาในตลาดนะครับ แต่พอกินอยู่ครับ พอแก้ขัดอยู่ เบิดตลาดเหลืออยู่ร้านเดียวครับ ที่ขายสองถุงสี่สิบบาท ถุงละซาวนะครับ ก็ยังดีครับ ยังได้อยู่ ซื้อส้มผักไปกินกับแจ่วนำสิฮอดอุบลจักโมง แวะ สิไปแวะบ่าวเปรมอยู่นะครับพี่น้อง ไปเล่นนำเพิ่นก่อนจักคราวไสก็มาขึ้นมาทางพี้แล้วนะครับ
เอามาอ่านหน่อยหนึ่งเสียเวลาบ่
คือว่าหมูหันว่ะ เขาขายบ่บ่เคยเห็นขายจักเทื่อมายามใดก็ได้
เบิดบ่
เราเข้ามาในสามแยกบ้านตองแล้วนะครับ บ้านบ่าวเปรมชื่อบ้านอิหยังเกาะขอน ขอนอิหยังวะจำชื่อบ่ได้ แต่ว่าจื่อทางเข้าอยู่มีศาลา
ผมมาเทื่อหนึ่งยังจำบ่ได้คือกันเทื่อที่สอง
จากอำเภอจากธาตุพนม ออกมาบ่ไกลครับ ประมาณสิบกิโลบ่ถึงซ้ำมั้งครับ ขับรถบ่ถึงสิบนาทีซ้ำบ้านเพิ่นก็สิอยู่สามแยกบ้านตองเลี้ยวเข้ามาทางลัดไปสกลนครครับพี่น้อง
บ่าวเปรมนครพนม
บ่าวเปรมนครหนุ่มนครพนมปะไปพ้อกันอยู่บ้านเพิ่นครับบ้านขอนบ้านขอนกองกับบ้านนาหนาดบ้านนาหนาดอยู่ข้างหลังเรา
บ้านคอนกอง
บ้านขอนกอง ช่างตัดผมชื่อดังแห่งบ้านขอนกอง
บ่าวเปรมนครพนมเอาบ้านนี่โอ้พุ่น
พู้นสีเหลืองเหลืองร้านเพิ่น
โอ้เห็นเห็นเรื่องตัวนี้บ่หันตกใจเบิดเอ้าเลยบ่
เพิ่นติดลูกค้าบ่
มีลูกค้าบ่
จอดฝั่งนี้เนาะ
จะฟังได้
จอดนี่เนาะเลนไวก็ได้ จั่งสิโตน้อย
ตั้งจอยเนาะ
เออ ไป
ไป
บ้านขอนกอง
มีคนชื่อบ่าวเปรมไหมครับใช่ล่ะบ่าวเปรม
เลาอยู่ร้านบ่
ใช่ล่ะโอ้บ่าวเปรมเราตัดผมลูกค้าเราก็ไปบ่นี่หรือติดลูกค้าน่าจะบ่มีเนาะเพราะว่าบ่เห็นรถลูกค้า
เลาบ่แม่นเลาหลับเบิดมื้อ
นอนหลับท่าลูกค้าบ่บ่าวเปรม เปรมบาร์เบอร์
เดี๋ยวเราเราเอาปิ้งไก่มาฝากกันครับปิ้งไก่เซโนมาแต่ลาวพู้นเด้อ อั่นผมซื้อ
โอ้ได้กินปิ้งไก่มาแต่ไกลเนาะ
ผมซื้อสองปิ้ง อากอยซื้อให้สอง พันศรีซื้อให้สอง ก็เลยเอามาแบ่งหมู่นำครับ อืมปิ้งไก่เซโนบ่าวเปรมบ่เคยกินเดะนี่ไปกับนี่เอาไปให้เพิ่นจิบนะเพิ่นบ่ค่อยกินดอกเบียร์
ให้เพิ่นจิบเอา
บ่าวเปรมเพิ่นบ่มักเบียร์นะ
บ่าวเปรมคือไปไสคือมิดจีดี
อยู่หั้นล่ะ อ๋อยาย
อ๋อยาย
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แค่เราเปลี่ยนเปลี่ยนที่นอนนั่นดิอยู่อยู่แม่
สวัสดีครับ
ครับเป็นไง
โอ้ยม่วนหลายหาคุยสาว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ
เอ้า
แม่สวัสดีครับ
ปิ้งไก่เซโน
อืมขอบคุณครับครับ
บานบาคำสี เอาไปจีบ
ได้กินของมาแต่ไกลนะปิ้งไก่เซโน
โอ้โอ้โห
บ่าวเปรมบ่ค่อยมักเลยเอามาให้ป๋องเดียว
บ่ให้เจ้าครึ่งนึงให้ข่อยครึ่งหนึงนั่น
หาว่าปิ้งไก่เซโนบ้านคำศรีร้านดังพุ่นเด้นั่น
ฟองนั่น
ครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ร้านเจ๊ขาว
ร้านเจ๊ขาวพร้อมแม่นี่เอาใส่ยาเสน่ห์ระวังเด้อเป็นคือข่อยเด้อกินปิ้งไก่นี่เป็นโลด
เออผัว ผัวเจ๊ขาว
พอกินมื้อเดียวเป็นโลด
เป็นได้ไหนเป็นได้ไหน
บ่าวอันผัวเจ๊ขาวไอ้มัน
ไปทั้งเราเบิดเลย
ไม่ใช่
ระวังตัวโลดบ่าวเปรม
สิบ่ได้ไปพูดหมดเนาะกินเบิดนี่เนาะ
เออ
ไม่เขาไปนั่งอยู่ในห้องละ
เอ๊ะ
นี่ว่าอันนี้บ่
เดี๋ยวเข้าไปนั่งคุยกันจักบาท
ด้วย ครับ
ลูกค้าจะคนเหรอแม่
ประมาณสี่หาคน
สี่ห้าคน
สี่ห้าคน
ป๊าด
คือบ้านเรามัน
อ้า
ลงไม่หลาย
เอ้านึกว่ากระจก กระจกสี
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่พี่
ก็คือเย็นแต่ว่าเอ้าคือใส่เกือบเขามา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่มาเลยพี่ตองมันจะบ่เปื้อนอันนี้ มันจะบ่เปื้อน
อ๋อ
เดี๋ยวผม
ไอ
มา
ข้ามไปไองานศพพอบ่าวคำศรีครับ ก็เลยแบบเขาไปฟ้าวๆครับแม่จังได้กิจการพออยู่
เอออกบ่
ครับเรื่อยๆครับ
อันนี้
ครับน้องอันนี้ห้องทำงานเบาเปรมครับ
สุดยอดแล้วเจ้าของกิจการ
เขา มองถือถือว่าเอาผู้สาวมานั่งหลบอยู่นี่นั่งคุยอยู่นี่บ่
นางล่มนะนะ
ผู้ใดเอามาฮะ
ฮะ
อยู่
ไผก่อนนะ
ผู้ใดเอามาบ่า
ว่าเปรียบตัวมามัน
แม่นบ่
แม่นะ
เนาะ
เออเมียเบิ่งคลิปด้วยมันว่าความลับ
บ่เล่นซื้อได้ครับ
ไทยเลยความลับบ่าวเปรมมากับอันมันนอกเด้อเมียบ่าวเปรมนะ
มันต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับ
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปแบบปตทนะกันต่อ
เนี่ย
ของผมยังธรรมดา นี่คือเห็นเห็นลงคลิปบางอย่างคือเห็นแบบแบบเบิ่มเบิ่มอี
เออ
ปิดต่อ
ได้
เป็นคนไทยให้นะ
เลย
ไอ้หวานนี่สิได้อีก
รอบ รอบนี้เรียบร้อยแล้วโอ้
มีเอียงนอกเหนือจากหันอยู่วะ
เออ
พวกสองได้รอบนี้นะปฏิว่าเป็นน้ำอ้ายแล้วเพื่อ
เออ ประวัติดามข่อยเลยเหรอจากคนเดียว
ดราม่าคลิปดังเบิดทุกคนเด้อบัดนี้ด่าด่าพี่ต่อแน่ด่าบักอันแน่
หากินกับดาวมาวะเข้ามา
เออแม่นตัว
เอาวะเขาจังดัง
หากินนำดราม่า
บ่ได้ว่านั่นวะ
มีดราม่าแน่มันจั่งดัง มันจั่งวิววิวมันจั่งขึ้นฟีด
ทางดาดราม่านะคือคือใจเกียขาวเอานะ อันนั้นนักโทษ
ดราม่าในคนจะได้เถียงกันบ่
แม่นขึ้นฟีดพร้อมนะ
เอาพี่ เจ้าบ่ฮักเลย
เออบ่บ่เป็นหยังเดี๋ยว
บ่ฮักบ่ฮักคันฮักสิดังแก๊กโลดดอก
ไอ้ บ่บ่เป็นหยัง ไอ้ไอ้มาแวะเล่นน้ำเปรมนะครับ
ครับ
แล้วก่อนที่แวะเราไปซื้อมาบ่มีขาดตลาดว่าซั่น
ไอ้ส้มตีนงัว
แม่น
ผม
บาดนี้ไปเข้าไปในตลาดสด ได้ถุงละ20บาท มีแต่หนัง เอ็นบ่มีนี่แหละครับพี่น้องพาอันมาแวะเล่นน้ำเปรมก่อนเดี๋ยวเราก็สิได้ยิงยาวสาวเดียวเลย
เนี่ยมันมันได้ไกล
ประมาณ
สองร้อย
ไกลๆเนาะ สองร้อยเท่าใดนะถ้าจะจากมุกหรือจากนี่
สิบห้า จากนี้ไป
จากนครพนมไปอุบล
พอจากขาดมันสองร้อยสิบห้าเฮาเวเฮาเข้ามาทางนี้ไง ประมาณสูสีกันล่ะ
เกือบ
สองร้อยสิบอะ
เกือบเกือบสามชั่วโมงหมดแล้วนะครับพี่ต่อ
มุกมุกดาหารไปอุบลจักกิโลวะไปต่อ
แม่น สองร้อย
สองร้อย
บ่ถึงสองร้อยหรอกร้อยไปปลาย
จากนี้ไปมุกสี่สิบ
โอ้
สี่สิบเพราะว่าอ้ายวัดมาจากด่านในตอนมา
อืมอุบลก็สิว่าสองร้อยกว่าโลเลยนี่จากนี้ไปแม่นบ่วะนึกบ่าวเปรม
สองร้อยสามกว่าครับคิดว่า
อืม
ไปะเอาละพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านแขมนู่นแหละครับ เดี๋ยวเราสิเข้าไปซ่อมอันอยู่ในเมืองก็จั่งสิโง่ออกทางบ้านแขม
ปล่อยเพิ่นลงย่างเมื่อโลดแหละ
อืม
เนาะ
ให้ย่างพายกระเป๋า
เฮ็ดคอนเทนต์คอนเทนต์พี่ต่อทิม
เสียน้ำตาเลยนะเมื่อเพื่อนผมเมียล็อกประตูไว้อีก
พี่ต่อพี่ต่อทิมอยู่ขนส่งแบบ
ถือทีม
พี่ต่อไม่ไปส่งถึงบ้าน
ถือดราม่าถือโอ้สุดยอด
เออ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านแขมครับ
ครับผมครับ
ฝากฝากช่องว่าเปลี่ยนนะครับพี่น้อง
ครับช่องบ่าวเปรมนครพนมครับ
ได้ลงบอกคลิปคือว่าเห็น
ช่วงนี้ว่าสิมาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับตัดผมครับ เพราะว่าเพราะว่าเราตัดผมไปนำมื้อนี้เวลาเราไปถ่ายมัน
เออ แม่น
ออกไปปุ๊บลูกค้าสิมาปั๊บจั่งซี้นะ
อืม แบบว่าอ้ายว่าเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับทรงผมแบบเทคนิคการตัดไปเรื่อยๆนั่นๆๆๆถ่ายรูปไว้นั่นน่ะ
ครับแม่นๆๆครับ
ใช่นะ
ก็เลยว่าเฮ็ดช่องเกี่ยวกับการจะ
เออถ่ายอ่านถ่ายอะนะ
โอ้ นี่ โอ้
คันคันอัน นั่นนะครับ ไอ้ถ้าบ่ได้มาตัดก็มีอันสแกนอยู่เด้ครับบางอย่าง
เออสแกน
เออ
สแกน
อ่า เป็นพวกครับใบมีดครับแปรงครับ
บ่เล่นซื่อๆครับ
ได้เด้อ
บ่เล่นซื่อๆ
อันนี้หยอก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 ครับ
แคปแคปหน้าจอส่งมาโหลดเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปพอกันที่บ้านแคมป์เหรอพี่น้อง เดี๋ยวคุยเรื่องบาวบีมจะเข้าแล้วก็สิเมื่อ
ครับผม ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ
เอา skinhead เท่ๆนะ
บ่เว้ย
ผมยาว
เอาเครื่องแพมเพิร์สติด
มาฮอดละ มาฮอดร้านบ่าวเปรม
ใช่
เพิ่นมีลูกค้าครับ
ฮะ เอาไม่ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นึกว่าแพมเพิร์สเล็กหน่อยแต่ว่าติดขี่นะ
อันนี้ อันตัดให้ฟรีได้เลยเพื่อดีสร้างใหม่มา
ได้ปะบ่เคยตัดเลยสิลองเถื่อแรกตัดให้พี่เอ้าเอา
บ่ได้เสียเงินเด้
บ่ได้เสียเงินเลยมันก็สิเป็นทรงแนวนี้แหละเอ้า
น้องสิให้เหรอ
สรุปว่าส่งหยังส่งนักเรียน
ไม่
เน็ต
นี่เอาทรงนี้นี่ทรงไอ้ไอ้ตัดได้เลยแบบนี้
ฮะ
เอ้าเอาทางหน้าเกิดออกไปเลยสูง
มันบ่เท่
เอ้าสิเท่แบบใดอีกแต่ไอ้ก็เท่ใช่ไหมไอ้ไอ้เท่ตัดผมทรงนี้
เริ่มนาลาไปเลยพี่น้อง
มามาเอาไปมาเอามาเอา
อ่าเอาเลย
อ้ายหยอกอ้ายหยอกอ้ายหยอก
นี่แหละถ้าเปิดไปที่ไหนบอกเปลี่ยนนะนี่นี่ครับแถมเลย
สร้างเดียวที่ไว้ใจคือสร้างเปรมนะครับ
ส่งไหน เอาลองส้นสูงดิ ลองสูงสูง
เอา skinhead
ปรึกษาปรึกษาปรึกษาอ้ายกับแม่เหรอแม่นบ่
ระแวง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 สร้างแล้วว่าไปสิตัดกันเอง
ลองสูงสูงยุดีๆเลยอย่าอย่าไปง่วงไปง่วงมากเลยได้
ก็ส่งเก่า
อืม
ลูกค้าเริ่มหนาล่าแล้วลูกค้า
เริ่มเริ่มสิบเรียนนั่นนะ
เดี๋ยวสิตัดให้ฟรีเลยหัวนี่ เดี๋ยวสิให้ตัดฟรีเลยหัวนี่
บอกเงินพ่อบาทเลยเอา
เดี๋ยวสิเลี้ยงเลย
เรียกขนมแถมขนมบอก
ไม่
เอาแถมเล่ซองหนึ่งเศร้าบาท
งานงานเบาเปรียบนะครับ
ตัดฟรีบ่เสียเงิน
สร้างผมอิสระประจำบ้านขอนกองเพิ่นตัดงานนี่ครับ ไปเบิ่งใน Facebook เพิ่นน่ะเพิ่นรีวิวหัวตัด เพราะว่าเก็บ เก็บเนียนน่ะบ่าวไหนต้องมาเรียนนะ
มามาเพิ่นเริ่มคิดล่าเลย
นะ
คือคือเริ่มบ่เห็นเกิดล่าเลยว่าหน่อยกันเลยพี่เรา
เขาปิดปรับปรุง แต่ว่าปิดปรับปรุงจะมือบัดนี้
ปิด บ่ปิดปรับปรุงชั่วคราวถาวร
ชั่วข้าวแต่มาถามว่า
ไปนั่งตัดมือนั่นยังเสียวๆอยู่ เอ้า อันอันแนวห้องเบอร์นั่นมันหลุด เอ้าหลุดแต่ยามใดเอ้าลูบหัวหอยๆเอ้าไปแล้ววะทรงผมกู เดี๋ยวตาเบิ่งตอนแรกนะครับ ตัดงามเพิ่นตัดงามครับ ไปเบิ่งสามารถไปเบิ่งใน Facebook เพิ่นได้นะครับเป็นเพิ่นรีวิวแบบว่า เก็บเนียนอีหลีบ่าวน้อยตัดพอลวกๆ
แล้วมันเราเบิ่งคลิปอยู่ว่า
เก็บเนียนดีเนาะถ้าบ่าวเปรมถ้าสร้างบ่เมาค้างบ่ได้สร้างเมาค้างผมก็จะติดป้ายว่าช่างเมาค้างก็แสดงว่าตัดบ่งามเต็มร้อยสิได้ประมาณ50%ลูกค้าก็สิเมื่อแม่นบ่หรือเต็มร้อยตลอด
ตัดคือเก่า
ก็คือเก่าเนาะ
ถ้าถ้าถ้ามันลายมันแว่งก็เฮาก็เงียบไว้เนาะเฮาก็บอกกระจกให้เบิ่งเนาะแล้วเฮาก็ตีเนียนไป
สะ เออ เออ นี่โอ้คือมันแบ่งโอ้นี่มันแบ่งได้นี่เห็นบ่
บ่น้อยบัดหัวเด้อุ้ยโอ้ <laughs> เฮาเฮาต้องเงียบมันน่ะแว่งปึ๊บเฮาก็เสยคือบ่มีหยังเกิดขึ้นเลย
บ่ว่าบ่ถ้ามันแบ่งอะ
เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งตอนแล้วครับ
ถ้าของน้องแบ่งก็ตัด
แล้วแล้ว แล้วแล้ววันนี้เอ๊ะหล่อเลย เนียนเนาะเนียนอีหลีครับ
ใส่หมวกก็มี
นี่นะฮะ
หัวนี้สิบพันครับพี่น้อง
สิบหัวหัวเด็กน้อยจักบาทครับสี่สิบหำ
หน่อย ใส่วะ
หำน้อย
หำน้อยสามสิบสี่สิบ
อันนี้ อันนี้สามสิบว่ะ
อันนี้สี่สิบครับ เพราะว่าเป็นทรงเป็นทรงอัน
อ๋อ
ลองทรงถ้าทรงนักเรียนน่ะสามสิบ
อ๋อ
ถึงเงินมาจากบาท ถือเงินมาจากบาท
เซ็นบ่บ่อ้ายตัดเอง
เอาบ่ได้ไปเซ็นเด้อ
เอา
เอาเอาใช้เงินน่ะ อย่าบอกได้บ่มีเงินตัดผมนะ
เอาเงินเงินไหลเลย
ให้มันตาย
ตอนหน้าได้ส่งคือ
เลี้ยง
คืออีกเฮียนเลย
เลี้ยงจ่ายให้เพิ่นนะครับสี่สิบบาท
โอ้พี่ต่อจ้ะไอ้ก็
อาย อายกล้อง
ขับก็ขับเป้าแน่เดี๋ยวเนาะพวก
นี่แหละครับ งานบ่าวเปรม
แม่นครับ
มา
สามารถเข้าไปเบิ่งรีวิวทรงผมมันได้เลยครับใน Facebook นี่
ครับทาง YouTube ก็ได้ครับทาง
ทาง
YouTube
อ่า Facebook แล้วก็ YouTube ก็ได้ครับ
กดติดตาม YouTube ก็คิดๆไว้ก็สิเฮ็ดเกี่ยวกับตัดผมนะครับก็สิมีบางคลิปก็สิเป็นตัดผมตลกตะเล็กนำหมู่นั่นแหละครับ
เออ เออ ดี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 
เพราะว่าเราตัดผมแล้วเราออกไปใส่มันยากครับ
แม่น
ยาก
ยากแล้วก็มันก็สร้างครับผมเนาะเรามีงานประจำเรานะ
ครับ
บ่สิบ่คือบ่าวน้อยดอกเนาะ
บอกได้นะอายแห้งแล้วบอกเลยเนี่ย
โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่บ้านแขมครับพี่น้อง
อยู่ อยู่นิ่งเลย ครับ
ไปอืมพี่น้องมาฮอดเรือนแล้วครับ สามทุ่มเป๊ะ สามทุ่มพอดีครับ ปิ้งไก่บ่าวคำศรีปิ้งไก่อาก๋อยกับอาเวต้าแหนมแม่ว่าเอาปิ้งไก่ไปเมี่ยนนะ อีแม่เลานอน ปิ้งไก่เซโน
ขึ้นชื่อ
เอ้า ของอาก๋อยกับอาริต้า
อืม
แล้วก็ของคำศรีคนละสองตัว
โอ้ โอ้ยเหนื่อยหลาย
ปิ้งไก่ร้านเจ๊ขาว คนดังเมืองเซโน
อืมขอบคุณหลาย
อีแม่ขอบคุณหลายหลายนะครับ เดี๋ยวผมสิเอาแนวกินเข้าไปเก็บก่อน ทันได้กินข้าวเด้อครับพี่น้อง <coughs> ปิ้งไก่คำศรีเพิ่นเอาซื้อมาฝากอีพ่อ กับอาก๋อยกับอาริต้าซื้อฝากคนละสองตัว
เรือร้อยกว่าว่าขึ้นชื่อดอกปีไก่เซโน
ปิ้งไก่บ้าน ไก่น้อย
อืมไปบ้านบ่
ไก่บ่พอบ่พอสี่ห้าเดือนซ้ำมั้งไก่ยังขนบัวบ่ทันได้เบิด ไก่บ้าน ซื้ออันนี้อาก๋อยกับอาริต้าซื้ออีกร้านหนึ่ง อันนี้คำศรีซื้อร้านเจ๊ขาวกับข้อยซื้อตัวหนึ่งข้อยซื้อสองตัวล่ะ แบ่งให้เปรมตัวหนึ่ง ไปแวะบ้านเปรมนำ
เปรมอยู่บ้านเด้
นครพนมเด้
อ๋อ
สิไปซื้อส้มตีนงัว
อ๋อใช่เหรอ
ของเขาบ่มีขายได้แต่หม่ำมา
โอ้ยอีไผได้บ่ได้เลียได้แม่
ได้แต่อันนี้อยู่ตลาด จั่งไปแบ่งเลาถุงหนึ่ง
เนี่ย อืมค่อยมัน
เออพี่น้องมาฮอดบ้านละสามทุ่มละข้าวก็บ่ทันได้กินคาลงคลิปอยู่
ออกคุณจะ ออกคุณจะง่วง
ออกจากพู้นแต่บ่ายสอง ออกจากบ้าน
ไม่กินตัวได้หรอ
กินตัวเปิดนะ
ใช่เหรอ
อือเออบ่บ่เดี๋ยวเดี๋ยวข้อยสิเอาตัวนี้กินข้อยกินของอาก๋อย ลองชิมเบิ่งเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ มาฮอดบ้านแล้ว
อ่า
ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอบคุณอาก๋อยอาริตาแล้วก็คำศรีแหน่เขาซื้อมาฝากนั่น
ขอบคุณหลาย ๆเด้ อเอาก็ขอบคุณด้วยล่ะ อืม อืม
อีพ่อเลาเลาก็อยากกินอยู่ตั่วปิ้งไก่เซโน
อยากอยากกินไก่เซโน อืมได้ยินแต่เบิ่งแต่คลิป
อยากสมใจเลาอยู่ดอกห้าตัวกินโลด
อ่า เบิ่งแต่คลิปเพิ่น
โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณน้องสองคนหลายๆพาไปกินข้าว
อืม
พา
ไปเที่ยว
สิ ไป อั่น
ไปเล่นบ้านอาก๋อยอาริตาอยู่บ่
เล่น บ่ บ่ได้ไป
อันมานำอยู่บ่นี่
มาคา อั่น เมี้ยนสิ่งเมี้ยนของเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นำเขาเจ้า
อืมเป็นยังเสียวสิแล้วก่อน
เอาพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สบายดี